สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ตามพ่อมานะคะ พ่อนิ่มก็ใช้เวลานะคะ ในการขับรถไถมาประมาณสัก 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาปุ๋ยลงนะคะ ส่วนชายใหญ่เพิ่นก็ทำกับข้าวไว้รอแล้วล่ะ นี่นะคะ รถไถเดินตามจริงๆเนาะ รถไถเดินตาม เว้นระยะไว้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีใครขับนะคะ ปล่อยให้ไหลไปเองเลย เพราะว่ามันช้าปกติอยู่แล้วค่ะ คือสุดยอดไทยพ่อ โอ้โห เท่เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องให้ใครขับด้วย ได้แถวหนึ่งบ่นี่ จะได้กลับไหมนี่ เท่ระเบิดระเบ้อเลย นี่นะคะ สุดยอดมาก เอาไปถึงตรงที่มันไหนนั่นเลยเด้อแล้วก็กลับเลย โหสุดยอดเลยค่ะ FC เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอามาอีกนะคะ เดี๋ยวรอให้แดดตรงคอกเดิมก็จะขุดเอามาให้หมดนั่นแหละ จะใส่ให้ทั่วน้ำยางจะได้ออกเยอะๆนะคะ นี่นะคะพ่อนิ่มก็จะเลี้ยวมาใส่ตรงที่เราถอนหญ้านี่นะคะ เลาะกลับ แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยเอามาใส่ใหม่อีก ตรงนี้เราเอามาถึงนี่ก็พอนะคะเพราะว่ามันเป็นที่เอียงไหลลงไปหานาเราเดี๋ยวฝนมันตกมันก็จะไหลไปทางต่ำอยู่แล้วค่ะก็จะได้รับปุ๋ยเต็มๆนะคะ ฝั่งทางมันต่ำ นี่นะ โอ้โหสุดยอดจริงๆ นี่ปล่อยให้เลยนะคะปล่อยให้รถไถไปเองเลย คนเดียวก็ได้ ไม่ต้องมีคนขับ นี่ เรื่อยๆเรื่อยๆเป็นระยะระยะไป นี่เหลืออีกกี่สอบนะ ยังได้อยู่เพราะว่ารถไถยังตรงอยู่พ่อ อันนี้ต้นยางนานะคะ FC เนี่ยโอ้โหถ้าเราไม่ตัดนี่โตแล้วค่ะ เหลืออีก2กระสอบสุดท้าย ว้าวรถสแมนเตนเลยค่ะ FC อะไรจะเลิศขนาดนี้ ไม่ต้องมีคนขับ ทำคนเดียวก็ได้ เรียบร้อย นี่นะคะ โอ้สุดยอดเลย FC นี่ปุ๋ยแล้วนะคะก็ จะเป็นปุ๋ยที่แห้งไม่แห้งบ้างนะคะแต่ก็ มันก็ไม่ได้มีน้ำนะคะนี่เราใส่ผสมแกลบทุกวันค่ะนี่ว้าว เดี๋ยวพ่อก็จะทำการเทก็ได้ไม่เทก็ได้นะคะบางสอบมันจะขาดแล้ว อย่างเช่นกระสอบแรกนะไม่ต้องเทเลยค่ะเพราะว่า มันขาดแล้วกระสอบ ก็จะเทเลาะไปทางนี้ เดี๋ยวรากยางก็ชอนชัยมากินเองค่ะ โอ้ได้อยู่ไหม โอ้เขามัดแล้ว ไม่รู้อะไรมัดไว้นะ มันเลยไม่ออกเนาะ <laughs> ปล่อยเลยพี่อันนี้ไม่ต้อง ไม่ได้เอามีดมาด้วย อันนี้เราก็ไม่ได้มัดปากกระสอบนะคะ แกะไปเลยก็ได้ โอ้ ทิ้งไว้เลยกระสอบเดี๋ยวค่อยจะเก็บทีหลัง มาเดี๋ยวคุณแม่ก็จะไป เทดูสิ โอ้ได้เยอะนะนี่ เอาอันนั้นสอบซักไปก็ได้นะพ่อ ปล่อยไว้เลย ก็ได้กินอยู่แล้ว กระสอบกลับไว้ใช้ใหม่อีกที นี่นะคะ เทแล้ว ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ก่อนที่ฝนจะหมดก็จะได้กินอยู่ค่ะปุ๋ยของเราก็จะได้ ใช้ประโยชน์ เดี๋ยวก็มีปุ๋ยเคมีมาหว่านอีกนะคะ ใส่ทั้งสองอย่างน้ำยางจะได้ออกเยอะๆค่ะ หน้าหนาวนี่แหละเราจะได้ยางเต็มที่ค่ะช่วงนี้ก็จะวิ่งฝนกันอยู่ ยังไม่ได้เต็มที่ เมื่อวานนี้ก็เปิดแล้วนะคะ เปิดหน้ายางใหม่4แถวเพราะว่ามันหน้ามันต่ำนะคะ วันนี้ก็กรีดอีกนะคะเย็นนี้ ก็คงจะประมาณนี้แหละนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ